สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 21 สิงหาคม 2567 จนถึงเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 22 สิงหาคม 2567 จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย 4.5 มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี 25 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 8 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 12.0 มิลลิเมตร ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดยโสธร มี 9 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 2 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 11.8 มิลลิเมตร ที่อำเภอกุดชุม จังหวัดอำนาจเจริญ มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 2 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 0.9 มิลลิเมตร ที่อำเภอชานุมาน จังหวัดมุกดาหาร มี 7 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 5 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 1.4 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดนครพนม มี 12 อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 4 อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด 22.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอนาว่า สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ 7 ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ถึงปัจจุบัน 1,104.5 มิลลิเมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม 396.81 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 67.27% เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน 1,124.78 ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 57.20% อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ 7 1 แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น 2 แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง 3 แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ในช่วงนี้ได้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ 7 หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา รายงาน